อันมาเสียน้ำยาคนละอันคนละอันเด้อ
เอานี่ไปทับ
เอาโทรศัพท์ไปครับ ถือเอาไปเอาเลยไปเอา เอาให้ลูกหลานเขาเนี่ย
ฝนสิตกได้หลับไป
เอาให้เขา
ฝนลง
เอาให้ลูกหลานเขา เอาให้ ครบไปครบกันไป ไป นิมนต์นิมนต์ขายรถขายระดับลูกเนี่ย นิมนต์ทางรถ ขึ้นมากขึ้นมาก
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกดิฉันคณะสารภัญสันติพัฒน์สาบัวรองน้องใหม่ สิมาขับร้องสารภัญในกลอน ฮีต12และกลอนลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย อยู่ในโลกากว้าง สิ่งใดๆทั้งปวงอนิจจังตั้งบ่เที่ยง บ่เคยเอียงตามหล้าแม่นคุณค่าพระแห่งธรรม ศาสนาซอยค้ำเฮาได้อยู่เป็นสุข ฮู้หลีกทางความทุกข์ใฝ่หาผลาไว้ ศาสนาพาให้โลกาบ่ว้าวุ่น พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นี่ละแม่นหน่วยแก้ว เฮาได้เพิ่งเย็นพี่น้องเอ๋ย เตรียมรอยคอยจำนั้น สารพันจะขอกล่าวกลอน น้อมจิต ให้พึ่งสังวรเป็นบนกรพุทธศาสนา ยืนยงดำรงคู่มา สามสถาบันชาติศาสน์กาสา จักรีไทยทุ่งพระองค์ทรงดำรงพุทธมามากา พุทธองค์ทรงบรรพชา ทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์ ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อนรอเราสังวรพุทธศาสนา ปูชนีพุทธสถานวัดวา อารามล้วนมีคุณอานันต์ ดังโรงเรียนได้เขียนได้อ่านดังโรงทานผู้พิการยากไร้ ได้อาศัยพึ่งพิงหลับนอน ผู้คนสัญจรค้าขายไป มา วัดนี้เป็นที่เยียวยา เหมือนโรงพยาบาลผู้พิการกายใจ พระสงฆ์ท่านทรงวิชา ได้ เยียวยาโรคนานาหายไป วัดเป็นที่ราโหทานจัดการจัดงานชาวบ้านได้อาศัย พระสงฆ์ทรงพระวินัยอบรมจิตใจ ให้ทำคุณงาม ศาสนาวัดวา อารามมีความสำคัญต่อหิตบ้านของเมือง ฟังเรื่องฮีต12บุญประเพณีที่เคยทำมา สืบสารและรักษาอย่าให้สูญคำคุณยืนนาน เดือนอายบุญเข้ากรรม ทำประจำจนทุกวันนี้ เดือนยี่บุญคุณล้านเดือนสามนั้นบุญเข้าจี สำคัญยิ่งวันนี้เป็นดิถีวันมหาบูชา สาวกองค์พระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูปล้วนอรหันต์วันนั้นได้มา ที่ได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากองค์พระสัมมา วันนั้นองค์พระศาสดาท่านทรงตรัสว่าอีกเวลา3 เดือน จะเสด็จลาสังขารปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ตกเดือนสี่บุญมหาชาติ เราชาวราชเรียกว่าบุญพระเวท ฟังเทศน์องค์กษัตริย์แห่ กันล้อนแห่พระเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเวสสันดรสุดแสนอ่อนสอนนางมัทรีเดินป่า เดือนหาบุญตุสงกรานต์เป็นวันเนาพวกหมู่เฮามวนลาย อยู่แห่งหนใกล้หรือไกลกลับมาไวๆสู่มาตุภูมิ รวมยา กับไหว้ปู่ย่าคุณยายคุณตาทั้งพ่อแม่ขอพร เดือนหกเพ็ญวันวิสาขะสำคัญหนักหนา เป็นวันพระสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานรู้ ทั่วกันวัน สาขาบูชา โหแซวเอาบุญบั้งไฟ ม่วนเอาลายไล่เอากันลงตรง เดือนเจ็ดบุญเบิกบานอุปสมบทบวชนาคลูกหลาน เดือนแปดแล้วคราวนี้เป็นประเพณีบุญเข้าพรรษา เดือนแปดวันเพ็ญนั้นนาวันอาสาฬหบูชา วันปฐมเทศนาขององค์สัมมาพุทธปัจจวัคคี พระไตรรัตน์มีขึ้นวันนี้คือพระพุทธพระธรรมพ้องพระสงฆ์ เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมาบุญเขาประดับดิน เดือนสี่บุญประเพณีธรรมทุกปีคือบุญข้าวสาร หลายลางานบุญทอดเทียนแข่งกองยาวร้องสารพัน มีโรงทานพักอาหารหวานข้าวก่อนรำกองยาวแห่รอบศาลา เดือน11บุญออกพรรษาวันปวารณาของเราพระสงฆ์ ดำรงซึ่งพระวินัยกุศลมากมายในตักบาตรเทโว เดือน12บุญลอยกระทง ได้สร้างองค์พระมหากฐิน เสร็จสิ้นตามฮีต12นี่คือของ ประเพณีทำบุญ พวกดิฉันขอกราบลา พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลาสมควรแล้ว ถึงเวลาสมควรแล้ว ขอลาคุณพระแก้ว รักษาแล้วจงรักษา ขอลาพระวิหาร ทุกสิ่งอันในนาราย ขอลาพระอาจารย์ ขอ ลาทุกทุกองค์ ขอจงอย่ามีกรรม แก่ พวกฉันทุกทุกคน กรรมใดที่ประเสริฐ ขอ ให้เกิดอยู่ในตัว กรรมใด ที่มัวมอง อย่า ได้จองแก่พวกฉัน สิบนิ้วไหว้วันทา ขอพึ่งพาไว้ทรงเอก พระกรรมผู้วิเศษ ผู้ ทรงเดชพระศาสดา กราบทางพระธรรมา พระ สังฆาคือไตรสา ขอจงได้ติดตาม ทุกยามวันเวลา อาจารย์ทุกทุกองค์ จงให้พรญาณเธอ อาจารย์ทุกทุกองค์ จงให้พรญาณเธอ
อ้าวสวดสวดให้ลูกหลานแน่ ทางอาจารย์สมใจว่า ลูกหลานเฮาบ่ได้เข้าประกวดดอกเราสิให้รางวัลชมเชยคือเก่า ขอเรียนเชิญ แม่ออกหรือว่าคณะกรรมการทุกคนขึ้นไปศาลาเพิ่นสิไปมอบหรือมอบนี่ มอบเทิงศาลาก็ได้ ไป ขึ้นไปเทิงศาลาบ่ ไปเทิงศาลาพุ้นล่ะมันจะกว้างขวางเปียกหมดแล้ว รับรางวัลทันทีมันสิเปียก ได้หมดทุกคณะไป
ขึ้นศาลาลูก ขึ้นศาลา ศาลา รองเท้าขึ้นศาลาเลย นั่งเป็นแถวเด้อ นั่งเป็นแถว เยี่ยม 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 ดีมาก
แต่ว่าการเฉยเลย
เยี่ยมเลย